เอาของจูนมาทันไหม
こんにちは
หนึ่งสองสาม
ว่า
อันนี้เริ่มเริ่มแล้วใช่ไหม
อาจารย์ท่านหนึ่งมาไม่ทันไปเลย
อาจารย์อาจารย์
อาจารย์ท่านหนึ่งมาไม่ทัน
เริ่มเลยเนาะ
อ่าเริ่มเลย
โอเค
อ่า
อ่ะทักทายทุกคนก่อนค่ะ
ครับผมหนึ่งสองสามこんにちは
こんにちはโอ้โหไม่กล้าด้วยเมื่อกี้ยังลังเล
นี่ 私はนัตโตเดส
อ่าวตาชิวะฮงเดสโอ้โห
มีความเตรียมพร้อมอันนี้ก็คือเพิ่ง
ครับผม
landing เลยจากญี่ปุ่นมาเพิ่งถึงไทยแลนด์
ให้ให้
ให้ให้โอ้โห
ให้
เข้าใจปะ
ฟังไทยออกซะด้วยเก่งจัง
อ๋อ
เดี๋ยว
เลย
เดี๋ยววันนี้ผมเป็นล่ามให้นะครับ
อุ้ย โอ้โห
พอดีน้องนัดน้องนัด
เอาแล้ว
ไทย
พูดไทยไม่ได้เลย
ล่ามมันจะง่ายกว่าถูก
น้องน้องนัดพูดไทยไม่ได้เลยครับ
พูดพูด พูดไทยได้นิดหน่อย
อ่า
เออพูดญี่ปุ่นไม่ได้เลย
พูดญี่ปุ่นไม่ได้เลย
โอเคอ่ะวันนี้มาร่วมงานกับเฟรนลี่มีครั้งแรกเนาะแต่มาในธีม Back to School เลย
ใช
ใช่ครั่บผมตอนแรกพวกเราก็คิดว่าจะเป็นธีมแบบชุดนักเรียนไทยอะไรอย่างงี้
ใช่ตอนแรกเรียกว่าเรียกว่าให้ใส่ชุดนักเรียนไทยแต่ว่าเอามาเป็นชุดนักเรียนญี่ปุ่นเลย
ใช่ เราเป็นธีมนักเรียนญี่ปุ่นแทน
อืม
เออ
น่ารักเลยอ่ะ
น่ารักเลย
ใช่เรียกว่าคาวาอิเดสสุดๆครับ
นี่เราคือแบบเพิ่ง landing จริงๆของแท้เออเป็นยังไงบ้างพอเราเห็นชุดแล้วอะไรเงี้ยเออ
อืม
ชุดวันนี้ที่เราต้องแบบว่ามาเป็นนักเรียนญี่ปุ่น
เอาจริงเหมือนพวกผมหลุดไปอยู่ในอนิเมะแล้วเนาะ
อืมนี่เคยเห็นเคยเห็นโฟร์ใส่ประมาณนี้
อ่าอ่าอ่า
ที่ญี่ปุ่นแล้วแบบโอ้โหชอบมากเลยอยากใส่บ้าง
ต้อง test คุณฮงนะฮะ
เออ
วันนี้ได้ใส่แล้วรู้สึก
ยังไงยังไง
รู้สึกว่ายังเรียนไม่ยัง
รู้สึกพูดไทยไม่ได้เลยวันนี้
ยังเรียนไม่จบ
อ๋อ
รู้
ยังไม่จบยังไม่จบ
รู้สึกยังเรียนไม่จบยังอยากกลับไปอยู่มัธยมอยู่
อ๋อ ยังอยู่ high school อยู่ฮะ
ใช
เอ่ อยังไงคะวันนี้พาจะพาแฟนๆย้อนไปสู่วัยเรียนยังไงบ้าง
อือหือ
ใช่วันนี้เราจะมาเป็นอาจารย์ครับเราไม่เป็นนักเรียนเห็นเราแต่งชุดนี้เราจะเป็นอาจารย์
เอา เอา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 
ไม่เราเราจะเป็นอาจารย์แล้วก็อยู่กับนักเรียนทางห้อง
อ่า
อ่า
ประมาณสามสิบคนครับ
แต่ข้างหลังนี่คือเด็กเด็กชาย
เด็กชาย
เด็กชาย
อ๋อ อันนี้อาจารย์ตอนเด็กฮะ
แต่อย่าลืมทำความสะอาดนะอย่าลืมทำความสะอาดอย่าลืมทำความ
ใช่
วันนี้
สะอาดนะเด็กชาย
วันนี้ผมรับสอนวิชายิงธนู
นี่อ่า
บอกเลยว่าพลาดเป้าแน่นอน
ไม่เพราะวันนี้เรามีเล่นเกมครับแล้วเดี๋ยวเรามียิงธนูกับแฟนๆแล้วเดี๋ยวผมก็เป็นครูพละแล้วกันวันนี้มาวิ่งแข่งเพราะว่าเรามีวิ่งแข่งกับแฟนๆด้วย
ใช่ ยิงธนู
เฮ้ย
ใช่
อันนี้
วิ่งนั่นสิครับ
อาจจะวิ่งรอบนี้ไม่ก็วิ่งวิ่งขึ้นลงโรงแรมใช่
หอกว้างอยู่
เรียกว่าเตรียมการมาดีสำหรับนี่เลยกิจกรรมวันนี้เตรียมพร้อมทุกอย่าง
ถูกต้อง
แน่นอนครับเตรียมสนุกกับแฟนๆสุดๆ
ถูกต้อง
อ่า
อ่าฮะ อ่ะ
ยังไงกับกับเฟรนลี่มีครั้งนี้มาเป็นครั้งแรกเนาะกับเฟรนลี่
ใช่ครั้งแรกครับผมก็มันวันนี้มาในงานของ
ครับผม
Friendly Me Clear Protein นั่นเองซึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่พวกเราก็คุ้นเคยอยู่แล้วกับการกินโปรตีนนะครับเพราะเราต้องเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อของพวกเรานะ
อืม ใช่เพราะว่าแบบว่าเราอยู่ในงานที่แบบว่าต้องใช้ทั้งหุ่นใช้ทั้งแบบว่ากำลังกายในการเต้นในการร้องอะไรอย่างนี้เราก็ต้อ่งดูแลตัวเองเพราะว่าบางทีเรากินข้าวเนี่ยกินข้าวแล้วมันกินโปรตีนไม่ถึง
ใช อ่า
พอกินโปรตีนไม่ถึงเนี่ยก็ต้องหาแบบว่าตัวช่วยที่แบบให้สามารถแบบว่า กล้ามเนื้อไม่หายไปอะไรเงี้ย
อืม
ให้ให้กล้ามเนื้อมันแบบพอเราไปเล่นยิมอย่างเงี้ย
ใช่
กล้ามเนื้อมันก็หายบ้างแต่ถ้าถ้าเราไม่กินโปรตีนให้ครบ
ใช่ เพราะเราก็ต้องกินโปรตีนให้ถึงต่อวันนะครับสำหรับใครที่แบบไม่อยากกินเนื้อสัตว์เงี้ยเบื่อก็ไปกินแบบพวกโปรตีนแบบเคลียร์โปรตีนเป็นน้ำใสๆก็ได้อร่อย
ใช่ อืม
อันนี้ดูแคลอรี่น้อยด้วย
ใช่
น้อย
เออ
เรียกว่าเหมาะกับคนรักสุขภาพ
อืม
อ่า
เพราะว่าเคลียร์โปรตีนเนี่ยไม่ค่อยมีนะแบบว่าโปรตีนใสๆอ่ะ
ใช่
ก็เป็นอะไรใหม่ๆเหมือนกันนะ
ส่วนใหญ่พวกผมที่พวกผมเห็นแล้วที่พวกผมเคยกินก็จะเป็นโปรตีนแบบเป็นเหมือนนมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ่าอ่า
แต่ผมรู้สึกว่ามันก็แบบมันจะหนักไปหน่อย
อืม อืม
อันนี้ก็แบบเคลียร์ๆ light ๆเหมือนกินน้ำแต่ได้โปรตีน
อ่ะชวนแฟนๆเลยค่ะกิจกรรมวันนี้
ก็ขอเชิญชวนแฟนๆนะครับผมให้มาร่วมดูความสนุกของพวกเราในวันนี้นะครับสำหรับใครที่มาไม่ได้หรือว่าไม่ได้มาในวันนี้ก็ติดตามได้ทาง X นะครับผมแล้วก็สำหรับแฟนที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ก็เตรียมพบกับความสนุกของพวกเราสองคนได้เลยครับผม
เจอกันครับ
เจอกันนะครับ
ของเราซะหน่อยเพลงของเรา
ครับผม
ล้านวิวไปแล้วนะคะตรงนี้
อ่า
แน่นอนล้านวิวแล้วฮะ
ล้านวิวเมื่อวานเนาะ
เรียกว่า
สัญญาอะไรไว้ก็อย่าลืมละกัน
เออสัญญาอะไรไว้ตอนนั้นอ่ะ
อ่า ฮะ ไม่ลืม
<laughs> เรียกว่าติดเทรนด์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แท็กแบบว่า DRIP ล้านวิวติดเทรนด์ไม่
อ๋อไม่ใช่แท็ก LYKN
แท็กทวง
แท็กตุ้ยติดเทรนด์
ตุ้ยชัยธร
รอดูการพ่นน้
ผมเห็นอยู่
<laughs> ใช่คือโอ้โห
เรียกว่าแฟนๆรักตุ้ยมากนะฮะ
เรียกว่าเรียบร้อยแล้วเราเราทำไปแล้ว
อุ้ย
หมายถึงว่าก็ต้องบอกเขาก่อนว่าเราทำไปแล้วรอรอคลิปออกละกันอะไรอย่างนี้ใช่เพราะว่าเหมือนตอนแรกเราก็ทำไปแล้วคือตอนแรกอะผมไปเจอตุ้ยก่อนที่คาเฟ่แล้วก็บอกตุ้ยว่าตุ้ยมันจะถึงล้านวิวนะเว้ยไม่ต้องทำจริงก็ได้นะนี่รู้สึกแบบไม่อยากทำแล้ว
อ่าอ่าบอกบอก เออสงสารมันอะเอาจริง
นี่แบบสงสารมันแล้วรู้สึกว่าไม่ต้องทำก็ได้นะตุ้ยแต่ตุ้ยมันจับเข่าผมแล้วก็บอกว่าพี่ผมพูดไปแล้ว
ำเราลั่นวาจา
ผม
<laughs>
แล้ว
พูด
ลั่น
เราต้อง
ไปแล้ว
ไปแล้วลั่นไว้เองด้วย
ทำ
ผมผมเตรียมใจมาแล้วผมพร้อมผมก็โอโอเคก็ได้เว้ยอ่ะไปไปพอถึงล้านวิวจริงก็แบบอ่า
จัดไป
ก็จัดไปใช่
โหไอฮงไม่อยากทำเลยเนี่ยต้องกัดฟันพ่นอ่ะใช่ใช่
<laughs> เอาจริงๆแรกๆอะอยากทำแต่พอถึงเวลาแล้วแบบ
เจ มันไม่อยากทำเนาะสงสารน้องเออ
สงสารน้องแบบเออไม่ทำดีกว่า
คนพ่นลำบากใจกว่าเนาะ
ใช่ใช่แต่เหมือนก็ตอนแรกก็แบบว่าพ่นไปแล้วก็เหมือนถ่ายหลาย take อยู่เพราะก็กลัวหลายๆเรื่องอะไรเงี้ย
หลายเทคซะด้วย
ใช่อะไร
ใช่ก็แบบกลัวหลายๆเรื่องเรา concern หลายๆเรื่องอะไรอย่างงี้
ไม่เราต้องมีการซ้อมก่อนครับว่าเออพ่นประมาณไหนอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่
สงสารน้องแต่ก็หลายเทคอยู่
หลายเทคอยู่
เออ
เออ
ใช่ใช่ก็ concern หลายๆเรื่องก่อนจะแบบ
เออจะได้ดูเมื่อไหร่
ก็เรียกว่าส่งให้
เร็วๆนี้เนาะ
ส่งให้ Official ไปแล้ว
ใช่
ใช่ให้เขาไปดูเช็คอีกทีว่าแบบโอเคไหมอะไรอย่างงี้ก็
แล้วเบื้องหลังอะมีเบื้องหลังด้วยไหม
ไม่มีครับ <laughs> เพราะว่าถ่ายกันเอง
จะมีแบบ behind the scene ที่แบบหลายๆเทค
ไม่มีไม่ไม่มีน่าจะส่งไปคลิปเดียวเพราะว่าแบบถ่ายกันเองใช่
อ่าอย่างนี้สองล้านมีอะไรอีกไหมคะ
โอ้โห
สองล้านเหรอฮะ
สองล้านแล้วทำไงดี
เหมือน <laughs> ไม่กล้าพูดอะไรแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ย
เออไม่กล้าพูดอะไรเลย
พูดไปแล้วเดี๋ยวต้องทำจริงอีก
กลัวว่าต้องทำจริง
เออว่ามาแน่มาแน่
แต่ว่า
ให้แฟนๆ request มาดีกว่าว่าแบบอยากเห็นอะไรเดี๋ยว่พวกเราจะไปอ่านแล้วแบบถ้าเกิดเออมันดูแบบทำได้หรือว่ามัน possible จริงๆก็อาจจะลองทำดูนะ
ใช อืม ใช่นอกจากพ่นน้ำแล้วก็ยังมีที่ Official Spoil อีกว่าแบบมีถ่ายแบบว่ารายการนิดหน่อยอะไรเงี้ย่ใช่ให้แฟนๆได้ดูตอนแบบหนึ่งล้านวิวครบอะไรอย่างงี้อืม
ใช
ก็ถือว่าเป็นการแบบว่ามี แฟนๆเนาะการขอบคุณ
ใช่ก็ขอบคุณครับ
ใช่
เพราะว่าก็ถ้าไม่มีพวกถ้าไม่มี LYKYOU เนี่ยก็คือแบบว่า โอ้โห LYKN อยู่ไม่ได้เลย
อืม
แต่สองล้านเบาได้เบาเนาะหมายถึงว่าให้ทำอะไรก็ได้
โอ้โห
ลองลองเมนเมนมาก่อนฮะลองเมนเมนมาก่อน
ถ้าแฟนๆแบบเกิดอยากให้แบบต่อยมวยจริงๆอย่างเงี้ยอ่ะ
อุ้ย
จะมาดูไหมถามแค่นี้คือจะมาดูไหม
มุมแดงมุมน้ำเงิน
จะจะต่อยไหม
อ้าว จะต่อยไหมก่อน
อ่ะถ้ามีคนดูก็อาจจะคิดดูอีกทีหนึ่ง
ไม่ถ้า ใช่ถ้ามีคนดูอาจจะแบบอาจจะทำแบบทัวร์นาเมนต์ห้าคนต่อยกัน
อ่า
อุ้ย
แล้วใครจะต่อยกับใครบ้าง
เรียกว่าจับฉลากดีกว่า
โห
จับฉลาก
อ่า
จับฉลากให้มันแฟร์
เพราะถ้าจับคู่จะทำใจลำบากว่าจะต่อยยังไงจับฉลาก
ๆใช่ถ้าแบบ
จริงมีห้าคนไม่ลงตัวด้วย
เออ
เออไว้เลโก้ไว้หน่อยดีไหม
ให้น้องเป็นกรรมการเนาะ
อ่า
อ๋อ
โอเค อ่ะเผื่อเผื่อสองล้านอาจจะได้เห็น
อืม แต่ถ้าสองล้านก็ขอบคุณมากๆก่อน ก็คงขอบคุณก่อนแหละขอบคุณมากๆ แต่ทำอะไรก็รอดูแล้วกันทำอะไร
นี่คือคิดไปไกลแล้วนะ
ไม่แต่กดดัน
ลั่นคิดไปไกลแล้วนะ
กลัวกลัวลั่นไปว่าอยากทำอะไร
แต่แต่แบบ พอพูดไปครั้งนี้ก็กดดันเหมือนกัน เพราะว่าถ้าครั้งถ้ามีเพลงต่อไปอะไรเงี้ยเราต้องเผื่อต้องแบบ
<laughs> เหมือนเราจะต้องทำทุกหนึ่งล้านอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เจอเจอคำถามนี้อีกว่า ครบหนึ่งล้านจะทำอะไรกับเพลงนี้อะไร
เอ๊ะทำอะไรดี
ไม่
เงี้ย
แต่ร้านเรามาไวด้วยไง
ถ้างั้นแปลว่าเราต้องวางแผนไงเราต้องวางแผน
อืม
เออร้าน
ก่อนด้วยพอร้านมาไวเราวางแผนไม่ทันเลยนะ
ประมาณสิบสิบกว่าวันนะครับใช่ไวมาก
อืม
ไวมาก
เพลงต่อไปก็ไม่ถึงแล้วห้าวันหนึ่งวัน
เออเราต้องคิดตั้งแต่ก่อนปล่อยเลยว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรเราต้องคิดล่วงหน้าไว้ไง
โอ้สาธุครับ อืม เดี๋ยวคิด
โอ้โห
เห็นไหม
เดี๋ยวเสร็จงานนี้ผมนั่งคิดเลย
เราคิดเราคิดไว้ก่อนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแฟนๆแท็กมาอาจจะ น่ากลัวกว่าที่เราคิด
เลยเถิดกว่านี้
ไม่แต่แฟนๆเขาก็น่ารัก
อ่า
ผมว่าเขาคงไม่แบบรุนแรงหรอก
จริงเขาก็เอ็นดูพวกเราแหละ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
พูดเหมือนขอ ขอละ
พูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาคิดละ
<laughs>
เออเขาคิดละ
คิดหนักๆละ
เออยังไงบ้างซิงเกิลนี้เพราะว่านอกจากกระแสแรงแล้วมันมีแบบหลายๆ
อืม
mood หลายๆแบบ
อืมอืม
อืม
แบบ feel ของเราด้วยเออ
จริงๆพวกเราชอบมากครับสำหรับเพลงนี้เพราะว่าเราก็ได้ร่วมงานกับพี่ทีเจด้วยแล้วก็สนุกมากๆสำหรับการทำเพลงนี้เพราะว่ารู้สึกเป็นเพลงที่เข้ากับ character ของพวกเราด้วยมันมีความถ้าทุกคนได้ดูมันก็จะกวนๆเนาะใน เอ็ม วี ก็รู้สึกว่าพวกเราทำถึงเหมือนกันนะห้าคนก็
อืม
มันเป็น เอ็ม วี แบบผมดูแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออ LYKN มันน่ารักดีเนาะ
เอ
เออชมตัว
อืมอืม
อ
เองเลยแต่ก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะฮะ
อืม
แล้วตอน perform ก็รู้สึกชอบชอบท่าเต้นมากแบบมันมีกิมมิคอะไรบางอย่างที่เราก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน
มันมีความแบบยียวนเล็กๆดูมีความอะไรเงี้
ใช่มันดูแบบ
อืมอืม
ยเนาะ
ใช่ใช่
น่ารักน่ารักดีฮะ
แต่ทุกหลายๆคนอาจจะรอ
อืม
stage พิเศษของซิงเกิลนี้ด้วยเพราะว่า
อืม
เวลาเรา on stage ก็คือไม่เคยธรรมดา
ไม่แผ่วครับ
โห
ยังไงสิ
เนี่ยคาดหวังอีกแล้ว
เออ
คาดหวังอีกแล้วคาดหวังมี
พูดอย่างนี้
ว่าความหวังความหวัง
ความคาดหวังอีกแล้ว
ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังอ่ะ
โอ้โห
อ้าวโห
หวังได้เพราะว่าไม่เคยผิดหวัง
อ่า อ่าหวังได้หวังได้เรียกว่าเรียกว่าแบบว่า
ยังไงสิ
คือเพลงเนี้ยเป็นเพลงหนึ่งของ LYKN ที่รู้สึกว่ามันเปิดฟังได้ตลอด
อืม
บางเพลงรู้จะรู้สึกว่าแบบจะเปิดฟังได้โอกาสไหนอะไรเงี้ยเหมือนทักอย่างเงี้ยจะเปิดฟังโอกาสไหน
ขับรถอยู่แล้วเปิดทักก็อาจจะดีดหน่อย
ดีโอ้โห อาจจะดีดหน่อยอะไรอย่างงี้หรือว่าแบบอย่างภาพผมเปิดทักในห้องน้ำเต้นอะไรเงี้ยเออระหว่างอาบน้ำก็ได้อยู่
อ่าอ่าก็ได้อยู่
แต่พอเป็นเพลงนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเปิดฟังได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยรู้สึก
ชิ ว
อืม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 
ว่า performance ก็สนุกมากๆเช่นกันแบบว่าก็ต้องให้เครดิตพี่ๆ choreograph ว่าแบบว่าเออคิดออกมาได้น่ารักมากๆ แล้วก็กวนมากๆสมแบบเป็นแบบ
อืม
เข้ากับเพลงแล้วก็เข้ากับช่วงอายุที่แบบว่าเออกวนๆอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากน่ารักมาก ก็บอกเลยว่า performance อาจจะมีพิเศษสักที่หนึ่งอะไรอย่างงี้สำหรับเพลงนี้ใช่
แสดงว่ามีคุยกันไว้แล้ว
ก็เรียกว่า
มีมี plan นิดนึงอย่างงี้
ประชุมประชุมกันไว้แล้วว่าอยากทำอะไรพิเศษ
โอ้ให้นัทตอบไหมให้นัทตอบไหมเดี๋ยวเผื่อจะมีอะไรหลุด
ลองให้นักตอบดู
อ่ะอ่ะอ่ะลองอ่ะลองไม่เอาเดี๋ยวช่วงช่วงช่วงนี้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 
อีก
top form ช่วงนี้
มีไปรู้อะไรกันมาหรือเปล่าครับเนี่ย
ช่วงนี้ top form ช่วงนี้ top form
ไปรู้อะไรกันมาหรือเปล่า
อย่าไปใส่ไฟเยอะโอ้โห
ช่วงนี้ info แน่นครับ
ยังไงซินะ
ครับผมก็
ยังไงนะ stage พิเศษ
อะไรนะ stage พิเศษเหรอ
stage พิเศษมันจะยังไงนะ
จริงๆก็แอบคุยไว้ก่อนครับ เพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวเราก็ใกล้ๆมีคอนเสิร์ตแล้วเนาะ
อืม
ช่วง สิบแปด ตุลาก็
ใช
อื่ม
ต้องรีบๆคุยไว้ตั้งแต่เนิ่นๆจะได้ไม่ต้องไปนั่งเครียดตอนใกล้ๆนะครับผมก็
ใช่ใช่ อืมจะได้เตรียมตัวทันด้วย
ใช่ มีอะไรหลายอย่างต้องเตรียม
มีใครออกไอเดียมีใครออกไอเดียอะไรไหมสำหรับเออคอนเสิร์ตนี้
เริ่มออกไอเดียกันบ้างยัง
เรียกว่าออกไอเดียกันทุกคนดีกว่า เพราะว่าทุกคนก็ต้องมีส่วนร่วมในนั้นอยู่แล้วแบบทั้งโชว์เดี่ยวโชว์รวมแล้วก็แบบโชว์พิเศษต่างๆ
อืม
มากมายอะไรอย่างนี้ก็เรียกว่าทุกคนแบบมีความเห็นของตัวเองในแต่ละด้านแล้วกันอะไรเงี้ยก็กำลังแบบ
อืม
ก่อเป็นรูปเป็นร่างสำหรับคอนนี้ใช่
ใช่ เพราะพวกเราอยากทำมันให้ดีที่สุดครับ เพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งที่สองของเราด้วย แล้วก็เป็นสเกลที่ใหญ่มากกว่าครั้งแรกมากๆด้วย
ทีนี้คนหลายๆคนอาจจะคาดหวังเรื่องของโชว์เดี่ยวด้วยแหละ
อืม
เพราะว่าเราเริ่มเจนเวทีกันแล้วแต่ละคน
อืม อืม
เออครั้งนี้มันจะเป็นยังไงบ้าง
อืม ครั้งนี้เหรอครับผม
อ่ะ
ผมก็ เอาจริงก็แอบกดดันเหมือนกัน เพราะรู้สึกว่าครั้งที่แล้วก็
ก็ทำถึงเอาไว้นะทำถึงอยู่ใช่
หลาย ๆคนก็ทำไว้ ดีมากๆน้องๆทุกคนก็ทำได้ดีมากๆ ก็รู้สึกว่าครั้งนี้แล้วเราก็อยากแบบ หาอะไรใหม่ๆให้ตัวเองได้ลองทำดูได้ลอง explore ดู ก็ตอนนี้ก็ ไปแอบดูโชว์ของใครหลาย ๆ คนอยู่เผื่อว่าเราจะมาเอามา adapt กับโชว์ของเราเอง
อืมอืมอืมใช่
ใช่
เพราะว่าปีที่แล้วก็ปีที่แล้วความแบบเราตื่นเต้นมากเราตื่นเต้นมากแล้วแบบว่าเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกที่
เราทำถึงอ่ะแต่เราทำถึงด้วยนะปีที่แล้ว
Thunderdome แบบโอ้โห Thunderdome ก็ใหญ่แล้วสำหรับตอนนั้นแล้วเรารู้สึกว่าเราก็ต้องใส่หมดมันคือการแบบให้ทุกคนเห็นว่าแบบว่าเออเราตั้งใจเราพยายามมากๆแล้วอยากให้แบบทุกคนมีความสุขมากๆเราเราเรียกว่าเราใส่ใจกับทุกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม อืม
อยากให้แบบทุกคนสนุกตั้งแต่เริ่มจนจบไม่มีความรู้สึกแบบว่าเอ้ยเบื่อเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าพอเป็น Impact ยิ่งสเกลใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยหรือแบบเพลงที่คนดูมาตลอดทั้งปีแล้วอะ
เออใช่
อืม
แบบเพลงแบบว่าชำแบบทักหรือแบบ ความรักไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเนี่ยแบบเราจะทำยังไงให้คนรู้สึกว่าเอ้ยมาดูคอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วแบบ
แตกต่
มันไม่เหมือนครั้ง
อืม
าง
ไหนเลยอะไรเงี้ยใช่
ใช่
ที่สำคัญคือพอ Impact ใหญ่หลายๆคนจะรู้สึกว่าเราจะส่งถึงไหมกับแบบ
อืมอืมอืม
เออความใหญ่อะไรเงี้ย
บัตรลอยข้างบนอะไร
อืมอืม
เอออะไร
อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ใช่จริง
เรากังวลไหมเรากังวล
ๆก็ มันก็เป็นความเครียดของพวกเราเหมือนกัน เพราะเราก็ถามว่าเราเคยไป Impact ไหมเราก็เคยนะครับ ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่ยากเหมือนกันสำหรับการโฮทั้งคอนเสิร์ตทั้งใน Impact นะครับผมก็และยิ่งครั้งนี้เป็นคอนเดี่ยวของเราเองด้วยครั้งแรกก็ตื่นเต้นแล้วก็กังวลเหมือนกันครับ แต่รู้สึกว่าก็ต้องเตรียมแผนตั้งแต่เนิ่นๆเหมือนกันจะได้รีบซ้อมจะได้
ต้อง
ไม่ต้องเครียดมาก
ต้องมีโชว์ที่ถึงใกล้ๆกับแฟนชั้นสองชั้นสามเลยไหม
โอ้โหแฟนแฟนชั้นสองชั้น
อืม
สลิงสเลิง
สาม
เพราะว่ารอบที่แล้วเรา
คอเธอ
หรือแบบมาเปิดตัว
ก็เหาะเหินเดินอากาศมา
ครับผม
หรืออาจจะเปิดตัวมาจากชั้นสอง
อ่า
ก็ไม่แน่นะ
เออ
อันนี้น่าสนใจเดี๋ยว
อ่า
ก็เรียกว่าแบบ
พวกผมอาจจะเก็บไปคิด
ซื้อไหม
พี่ๆที่ จี เอ็ม ที วี เขาก็แบบ
คล้ายๆมา
ลองมาหลายอันแล้วที่แบบว่าเป็นสลิงที่แบบว่าใน
เออเขาทำถึงอยู่แล้วอ่ะ เออมีทุกรูป
แอล แอลเนาะที่แบบโอ้โหไปไกลมากอะไรอย่างเงี้ยก็น่าน่าจะแบบถ้าคุยก็อาจจะมีได้อะไรอย่างงี้ก็แต่แต่คนคนคือพวกผมไม่ติดหรอกติดอยู่คนนึง
เออเออเออ เราไม่พูดชื่อดีกว่า
อ่าแต่ว่าแต่เขาเขาแต่เขาพร้อมทำเพื่อแฟน
เอ อให้คิดเอาเอง
ใช
คลับ
่
ใช่ต่อให้เขาจะกลัวแต่ว่าเขาก็แบบพร้อมที่จะทำถ้าแบบว่าภาพมันออกมาดีหรือว่าอะไรเงี้ยอืม
ใช่
แต่ภาพของ LYKN จริงๆเราก็มองว่าเป็นแบบผาดโผนอยู่แล้วนะ
อืม
อืม
เออหรือวันนี้เราจะเปลี่ยน mood กันไปเลยดี
ผาดโผนกว่าเดิมอีกใช่ไหมฮะหรือว่า
โห
อ๋อ
เออ
ผมว่าให้มันให้มันจบที่อืมอืมกับทักดีกว่า
อ๋อ
<laughs> ให้มันจบที่อืมอืมกับทักแค่นั้นพอ
กราฟมันจะไปสุดตรงไหนเนาะพวกเราเนาะ
เออ
<laughs> ใช่แต่ก็คงทำให้ภาพมันดูใหญ่ขึ้นให้มันดูอลังให้ทุกคนแบบเพราะว่า Impact เนี่ยแบบโอ้โหมันมันใหญ่มาก
อืม
แล้วรู้สึกว่าต้องเล่นใหญ่ไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าสมมติเราเปิดใหญ่แล้วอะโชว์ต่อต่อไปมันก็ต้องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอะไรอย่างงี้ก็อาจจะต้องแบบไปไปเรียบเรียงแบบว่าโชว์ให้ดีก่อนว่าจะทำยังไงให้มันแบบว่าทุกคนสนุกตั้งแต่ต้นจนจบเหมือนเดิมอะไรเงี้ย่
ใช แต่แน่นอนว่าครั้งนี้เราพวกเราไม่กักแน่นอนครับผมเราใส่สุดแน่นอน
เออ ไม่กักก็คือจะพร้อมที่จะบอก spoil แล้ว
ไม่ไม่ไม่บอกครับไม่
โอ้
spoil อะไรทั้งนั้นวันนี้
วันนี้ไม่แพ้เสียงในหัวเนาะ
เงียบกริบ ไม่ไม่ได้ยินอะไรเลยเสียงในหัววันนี้ผมกด mute ไว้
เออเออดีละดีละดีละ
เออ
อะไรนะฮะ
เออเรามีแบบมองถึง
อะไรนะฮะ
guest อะไรบ้างหรือยัง
โอ้โห
อ๋อเก๊เหรอครับ
เรียกว่าอยู่ในขั้นล่างจดหมาย
พี่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้แบบเหมือนเหมือนแบบส่งเชิญส่งเทียบเชิญไปแต่ว่าแต่ละคนต้องคิดแล้วแหละว่าอยากจะได้ใคร
อืม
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 เออ
คือเหมือนตอนแรกเราก็พี่ถาเขาคิดเหมือนกัน
พี่ถาเลยเหรอ
ใช่พี่ถาเลย
เชิญพี่ถาเลยเหรอ
เขาอยากได้ LYKN มากในคอนนี้อยากได้ LYKN มาก
จริงเหรอ
อ๋อ
ใช่
อยากเออ
ใช่จริงเขาอยากได้อะไรแค่เป็น guest เหมือนกันครับผม
<laughs> ใช่เลยโอ้โห
ดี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 ช่วยกันช่วยกัน
เราคิดว่า guest เราจะแบบเปลี่ยนแนวไหมครั้งนี้เราจะเปลี่ยนเราเอาเราสองคนก่อน
อ๋อ ผมว่าอาจจะมีเปลี่ยนแนวครับแบบอาจจะเป็นแนวแบบแนวตั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ่าอ่าอ่าหรือว่าหรือว่าเกสเราอาจจะมาจากฮอกวอตส์
หรือไม่ก็แนวนอนบ้าง เออ
ใส่ผ้าคลุมล่องหน
อาจจะมองไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย
ใช่
ใช่
ตัวละครลับ
หรือว่า guest เราจะเป็นคนดูนั่ง
ใช่
ขึ้นมา
ข้างๆคนคนแบบนั่งข้างๆคนที่มาดู
อ่า
เราอาจจะ
น่าสนใจน่า
ใช่
อืมไม่พูดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ขึ้นมา
สนใจ
<laughs> โอเคโอเคดีละดีละดีละดีมากดีมาก
เก่งมากนัด
ดีมากดีมากดีมาก
ก่อนก่อนเออ
อืมแต่
เรียกว่าเห็นความพิเศษแน่นอน
อืมครับผมแต่ว่าถ้ามีอะไรก็คงรอประกาศดีกว่าครับใช่
ครับผม
ไม่มีใคร ประกาศ
LYKN Official ครับไปติดตามได้ครับรับรองคุณจะไม่พลาด
ใช่
อ่ะปิดท้ายความคาดหวังสำหรับซิงเกิลนี้หน่อยสิ
อืม
เพราะว่านี่ปลายปีแล้วนะแล้วนะ
ก็ เรียกว่าสำหรับแบบว่าสำหรับซิงเกิลน้ำหยดลงหิน DRIP นะครับผมรู้สึกว่าก็เรียกว่า เขาเรียกว่าก็ได้ตามที่หวังดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าเออก็เป็นเพลงที่เราชอบมากเพลงหนึ่ง
อืมอืม
<coughs> เราชอบมากๆเพลงหนึ่งของ LYKN แล้วก็เรียกว่าก็ดีใจมากๆที่แฟนๆชอบด้วย ก็ขอบคุณมากๆทั้งตัวเพลงเองทั้ง เอ็ม วี เองอันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ชอบกัน แล้วก็เวลาเขามีเขามีชื่อเล่นให้ด้วยนะ
อ่า
เรียกเรียกชื่อว่าน้าหิน
น้าหินเหรอ
ใช่น้องน้าหิน
เนาะไม่ใช่น้องหินอย่างเดียวเป็นน้องน้าหินด้วย
ไม่น้องน้าหินน้องน้าหิน ใช่เรียกว่าน่ารักมากๆก็ขอบคุณมากๆก็ถ้ามีโชว์ไหนแบบไปไปไปที่ไหนไปโชว์แล้วก็หวังว่า
น้าหิน เออ
LYKYOU จะแบบว่าไปไปดูตามด้วยอะไรอย่างนี้
ใช่ ก็ฝากด้วยนะครับผม แต่ว่าเราก็มีอัลบั้มเนาะ
อืม
LYKN Dusk and Dawn The First Album นะครับผม ตอนนี้ก็ปล่อยไป สิบ เพลงแล้ว ในอัลบั้มจะมี สิบสอง เพลงก็เราก็ยังเหลืออีก สอง เพลงนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นที่เตรียมตัวอยู่ก็รอติดตามนะครับผม แต่ว่ายัง pre-order ได้ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับผมสำหรับอัลบั้ม LYKN
อืม
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้วแบบญี่ปุ่น
อ๋อ ยังไงอะ
พูดอะไรนะ
พูดอะไรอะพูดอะไรอะ
เออต้องพูดว่า
อะไรกระตุกไหม
อาริกาโตโกไซ
อ๋ออาริกาโตหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
อาริกาโตโกไซมัส
อาริกาโตไซมา
โอเคค่ะ
นะฮะ
วิดีโอนะคะ
ครับผม
พี่ทันเดอร์พี่สันติมาไม่ทัน พี่สันติเพิ่งมาส่ง
อ๋อ ทันเดอร์เหรอ
ภาพนิ่งหน่อยลูกภาพนิ่ง
พี่สันติส่ง